คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้นะทุกคน คือพี่อะ stream โดยที่พี่ไม่ได้ตั้ง
ป้อมสองครับป้อมสอง
delay ใช่ไหม พี่โดนดัก stream สองเกมมั้ง รวมถึงเกมนี้ด้วย ทุกครั้งที่พี่ไม่ได้ตั้ง delay อะพี่มักจะโดนดัก stream บ่อยมาก เหตุการณ์มันอย่างนี้คนดูเขาก็บอกว่าเขาอะเขาดัก stream เขาเจอพี่ อะไรอย่างนี้สองเกมติดพี่เลยบอกว่าดักได้ครับ ดักได้ แต่ถ้าเกิดว่าเหลือพี่คนเดียวในตี้น่ะช่วยปล่อยพี่ไปก่อนได้ไหม เพราะว่าพี่ก็พาคนดูมาเล่นนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันจะมาสอยเราอะ
พี่ไม่ได้มาแบบตี้ clan ตัวเองหรือตี้ตึงนะครับ
ไม่ได้แล้ว น้องแก้มออกมา
น้องๆที่มาเล่นกับพี่ก็แค่แดงสองดาวสามดาวไม่ได้แบบว่า
น้องแก้มออกมา
master grand หรูหรานะครับ คือเล่นด้วยกันเพื่อความสนุก พอพี่เคลียร์ตี้นี้เสร็จปุ๊บก็เขาก็โถมมาทางพี่เลยอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็เหลือน้องแก้มคนเดียวครับ ทุกคนคือด้วยความคาดหวังว่าขอให้รอดขอให้รอดเนี่ยเขาตามตามแบบตามรู้ดีจัดว่าน้องไปไหนอะไรตรงไหนอย่างนี้เนาะแต่ด้วยความคมของน้องน้องสวนกลับคนดู
ตาม ใจมัน อีก
<laughs> เออ น้องสวนกลับยิงหัวแล้วก็คือแบบบอกน้องแก้วมาไม่ต้องไปเก็บของนะ
ต้องไปไหม โอ้
ถอยกลับมาเลยเออแล้วทีนี้พี่ก็พยายามบอกใน
หัวร้อนเลย
stream นะว่าเออปล่อยพี่ไปก่อนได้ไหมพี่มากับคนดูนะ พี่ไม่ได้แบบมาเป็น clan เป็นตี้ถ้าเหลือพี่คนเดียวก็ปล่อยไปก่อนดักได้ แต่ถ้าแต่ก็เห็นใจพี่ด้วยนะคะ
พี่ก็ไป
เพราะว่า
พี่ก็ไปดิ้นรนให้คนหา
น้องก็ดู stream พี่อยู่ยังไงก็ต้องเห็นว่า
มาสอนนะเนี่ยได้ตะลุงมาสอนเนี่ยคนดู
คนสุดท้ายวิ่งไปไหนอะไรอย่างเงี้ยเออก็ยังดีที่ว่าน้องเขาบอกว่าโอเคผมไม่ไล่ไม่ตามแล้วอะไรเงี้ยเออก็ถือว่ายังโชคดีไปที่ยังเจอคนดัก
แต่ก็
stream ที่ยังบอกว่าใจดีกับเราอ่ะเออก็ไม่เป็นไรพี่บอกกับทุกคนไว้เลยนะ ถ้าเกิดใครมาดัก stream พี่ดักได้
จะตายวงวะนี่
แต่ถ้าเกิดเหลือพี่คนเดียวหรือเหลือน้องในตี้คนเดียวที่เป็นคนดูมาเล่นกับพี่เนี่ย ช่วยปล่อยน้องเข้าไปก่อนได้ไหมเออเดี๋ยวเราค่อยมาบวกกันใหม่ตอนท้ายเกมได้ไหมได้แต่บอกอย่างนี้ไปนะแต่ก็ไม่รู้ว่าคนไหนจะช่วยคนไหนจะแบบไว้ชีวิต เออ ก็ไม่รู้แล้วแต่น้องเขานะอืมก็ฝากฝากไว้เนาะก็ถ้าเกิดใครมาดัก stream พี่อีกก็ดักได้ครับ แต่ว่าช่วยช่วยปล่อยพี่ไปหน่อยถ้าเหลือคนเดียว หรือถ้ามีเหรียญนะเอามาให้พี่หน่อยก็ได้นะ เออ <laughs> ก็ขอบคุณน้องๆ ยังให้ในสิ่งที่พี่ขอไปนะคะ เมื่อวานพี่โดนดัก stream สองสามรอบเลยนะ อืม ก็ยังโชคดีที่แบบ ก็ยังเจอคนดัก stream ที่ยังใจดีอยู่อ่ะ เออ ก็เท่าเท่ากับเกมนี้เราบวกนะคะ
ระวัง
พาน้องๆเขาบวกด้วย แล้วก็แบบพลิกเกมได้ที่หนึ่งด้วยนะโอเคคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็อยากจะบอกทุกคนว่าใครที่เป็นสาย stream อ่ะถ้าตั้ง delay ได้ก็ตั้งนะครับ อย่าเผลอไม่ตั้งแบบพี่นะ พี่วันไหนพี่ลืมตั้งทีไรนะ พี่โดนดัก stream บ่อยมาก
ด่าอะไรที่หนึ่ง
ฝากคนดัก stream ที่ใจดีกับพี่เมื่อคืนด้วย ไปแล้วจุ๊บจุ๊บ